ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล นะครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้อง แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับผมเอาครับพี่น้องครับสำหรับช่วงนี้นะครับมีชื่อช่วงว่า แฮปปี้ คลินิก นะครับผมเป็นการตอบคำถามให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมโดยเฉพาะยิ่งชาวนานะครับที่ตอนนี้นะครับกำลังเล็งอย่างหนักนะครับในการปราบหญ้าในนาข้าวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวนาปีนะครับเนาะเอาสำหรับคำถามนะครับในช่วงของ แฮปปี้ คลินิก ในวันนี้นะครับเป็นการสอบถามนะครับเกี่ยวกับหญ้าที่มีชื่อว่าหญ้าสลางครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งในบางพื้นที่เพิ่นก็รู้จักกันดี แต่ว่าในบางพื้นที่ไม่รู้จักเลยแต่ว่าอันที่จริงแล้วหญ้าสลางนั้นตามภาษาทางการนะครับเพิ่นเอิ้นว่าหญ้ากระดูกไก่นะครับผมแต่บางพื้นที่นะครับเพิ่นเอิ้นว่าหญ้าแดง บางพื้นที่เพิ่นเอิ้นหญ้าเดือยนะครับผมแต่ว่าทางภาคอีสานนั้นนะครับเรียกว่าหญ้าก้องแขนนะครับผมนี่เนาะสรุปแล้วหญ้าทั้ง สามสี่ ชื่อนะครับที่เว้าจากันไปนะครับบ่ว่าสิเป็นหญ้าสลางนะครับหญ้าแดงหญ้าเดือยหญ้าก้องแขนหญ้ากระดูกไก่นะครับผมเป็นหญ้าชนิดเดียวกันนะครับผม ซึ่งลักษณะของหญ้านะครับชนิดนี้นะครับผมนี่จะมีลักษณะ ตอนเล็กๆเนี่ย ตอนต้นน้อยๆนี่จะมีลักษณะใบนี่คล้ายกับใบข้าวเลยนะครับผม จนสามารถที่แยกกันบ่ออกนะครับผมแต่ว่าสำหรับผู้เชี่ยวชาญนี่สิเบิ่งออกลักษณะของหญ้านี่สิเป็นลักษณะเป็นออกสีขาวๆนะครับเมื่อเบิ่งจากแปลงหน้าทั้งเบิดนี่สิมีลักษณะว่า ใบสิเป็นลักษณะบอกใบสีขาวๆนะครับผมนี่เนาะ แต่ว่าเห็นชัดเจนนะครับก็คือบริเวณกกบริเวณโค่นของหญ้า สิมีลักษณะเป็นสีแหล่ๆสีม่วงๆนะครับผมนี่เนาะแต่ว่าที่จะเห็นชัดเจนนะครับมากที่สุดก็คือตอนที่มันโตครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งมันก็สิสร้างปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับเนื่องจากว่า ลักษณะของต้นนี่ จากต้นน้อยๆมันสิมีลักษณะเป็นก่อมันสิแตกก่อบักใหญ่ครับ และที่สำคัญที่สุด ทั้งดอกและก็หมากนี่มันจะเยอะเต็มต้นไปหมดนะครับที่เห็นชัดเจนนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือลักษณะของ หมากมันนี่ มันสิเป็นลักษณะของมันนะครับก็สิคือลักษณะของก้านธูปครับพี่น้องครับนี่เนาะ โดยหมากของมันฝักของมันนี่เวลาแกะออกมันก็จะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนี่ นี่คือนี่ก็คือลักษณะของ ผลของ หญ้ากระดูกไก่หรือว่าหญ้าสลางนะครับที่เขาเอาจาไปแล้วนะครับผมแล้วก็ที่มันแตกออกไปเป็นใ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 นนี่มันก็สิกระจายกันออกไปนะครับในปีต่อๆไปก็สร้างปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยนะครับอยู่เรื่อยๆกันนะครับสำหรับหญ้าชนิดนี้นะครับก็มีหลายที่สุดนี่อยู่แถวภาคเหนือ ภาคกลางนะครับ และก็ภาคอีสานนะครับผมนี่เนาะในหลายๆพื้นที่นะครับกำลังสร้างปัญหากับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ซึ่งหลายคนก็สอบถามว่าจะมียาตัวใดนะครับที่ใช้ในการปราบหญ้าชนิดนี้นะครับผมที่นี่แฮปปี้การเกษตรมีคำตอบนะครับผมนั่นก็คือยาที่มีชื่อชุดว่าดราก้อนเฟิร์มครับพี่น้องครับเห็นไหมนี่ลักษณะของกล่องนะครับสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งตัวยานะครับที่อยู่ ในกล่องนี้มีอยู่สองตัวก็คือ แอสตาและก็เฟิร์มครับพี่น้องครับนี่เนาะ โดยในหนึ่งชุดสามารถที่จะกำจัดหญ้าได้ สี่ถึงห้า ไร่นะครับขึ้นอยู่กับลักษณะของขนาดของต้นข้าวขนาดของต้นหญ้านะครับรวมไปถึงนะครับว่ามันหญ้าหกขนาดใดนะครับผมสำหรับดราก้อนเฟิร์มของเรานะครับผมสามารถที่จะกำจัดได้ สี่ถึงห้า ไร่ครับพี่น้องครับเนาะและนอกจากนั้นนะครับผมพี่น้องครับนี่ สำหรับดราก้อนเฟิร์มเรายังสามารถที่จะกำจัดหญ้าอื่นได้ด้วยนะครับบ่ว่าจะเป็นหญ้าเขานก ครับผมหรือว่าหญ้าพุ่มพวงเนาะ หญ้าหนวดปลาดุกนะครับหรือว่าหญ้าไข่เขียดนะครับ กกทรายนะครับผือหน้า หญ้าห้างกาก็ได้นะครับและก็อีกตัวหนึ่งที่สามารถกำจัดได้ก็คือผักปอดนานะครับผมดังนั้นดราก้อนเฟิร์มก็เป็นตัวยาที่สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับนอกจากฆ่าหญ้าสลางฆ่าหญ้ากระดูกไก่ ฆ่าหญ้าก้องแขนแล้วยังสามารถที่จะกำจัดหญ้าได้หลายๆตัวด้วยกันนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็เลยมีคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรเนาะสำหรับการกำจัดหญ้าชนิดนี้นะครับด้วยดราก้อนเฟิร์มครับพี่น้องครับเนาะเอาครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากจะได้ดราก้อนเฟิร์มไปกำจัดหญ้า ชนิดดังกล่าวนะครับและแล้วก็อีกหลายๆตัวเนาะสามารถที่จะประสานมาแล้วก็สั่งซื้อได้โดยด่วนเลยทีเดียวนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง แล้วก็ ศูนย์ หก ห้า ครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องนะครับกันแล้วกันนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพี่น้องครับหญ้าสลางกระดูกไก่และก็ก้องแขนสามารถปราบด้วยดราก้อนเฟิร์มครับผม